บริษัท กันยงอีเลคทริก จำกัด มหาชน ตั้งอยู่เลขที่ 67 หมู่ 11 ถนนเทพรัตน์ กม. 20 ตำบลบางโฉลง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ประกอบกิจการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ภายใต้เครื่องหมายการค้า มิตซูบิชิ อิเล็กทริก ปัจจุบันมีพนักงานทั้งหมด 3,210 คน นโยบายบริหาร สนับสนุนผลิตภัณฑ์และบริการที่ดีที่สุดต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตของลูกค้า อุทิศตนสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมและสังคม เพื่อนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดี ภายใต้สโลแกน One KYE for our Customer บริษัทมีผลิตภัณฑ์ดังนี้ ตู้เย็น พัดลมตั้งโต๊ะ พัดลมตั้งพื้น พัดลมติดผนัง พัดลมติดเพดาน พัดลมระบายอากาศ ปั๊มน้ำ กิจกรรมด้านการศึกษา จิตอาสาพัฒนาโรงเรียน บริษัทได้จัดกิจกรรม CSR จิตอาสาพัฒนาโรงเรียน ภายใต้โครงการ โรงเรียนของฉัน เพื่อชุมชนของฉัน โดยให้พนักงานนำเสนอโรงเรียนที่ตนเองเรียนมา และต้องการให้บริษัทช่วยปรับปรุง กิจกรรมมอบทุนการศึกษาบุตรพนักงานบริษัท ประจำปี 2564 บริษัทได้จัดพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรพนักงานประจำ เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โดยมีจำนวนทั้งหมด 81 ทุน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 240,500 บาท กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2565 บริษัทได้สนับสนุนอุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับโรงเรียนและชุมชนในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการและกรุงเทพ เพื่อเป็นของขวัญวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมด้านชุมชนและสังคม กิจกรรมทำบุญใส่บาตร ข้าวสารอาหารแห้งเนื่องในวันมาฆบูชา ประจำปี 2565 กิจกรรมทอดกฐินสามัคคีบริษัท ประจำปี 2564 กิจกรรมบริจาคโลหิต กิจกรรม CSR จิตอาสาปลูกป่าสร้างฝาย โครงการสร้างชุมชนให้น่าอยู่สะอาดปราศจากโรคภัย โครงการข้าวกล่องปันสุข กิจกรรมส่งเสริมให้คนในชุมชนมีรายได้ โดยจัดตลาดนัดให้คนในชุมชนนำสินค้ามาจำหน่ายในบริษัท แผนและผลการดำเนินงานร่วมกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและชุมชน โครงการ KYE ห่วงใยต้านภัยโควิด -19 เนื่องจากในปีที่ผ่านมา สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 มีอัตราค่อนข้างสูง โดยเฉพาะจังหวัดสมุทรปราการที่ติด 1 ใน 3 ที่มีผู้ป่วยสูงสุด บริษัทจึงเล็งเห็นความสำคัญในเรื่องการสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ และผลิตภัณฑ์ของบริษัทให้กับสถานพยาบาลในจังหวัดสมุทรปราการ ทั้งหมด 8 แห่ง โดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. โรงพยาบาลบางบ่อ 2. โรงพยาบาลบางพลี 3. สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ 4. โรงพยาบาลบางจาก 5. โรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์สวาทยานนท์ 6. โรงพยาบาลสมุทรปราการ 7. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมืองใหม่บางพลี 8. โรงพยาบาลบางเสาธง แผนและผลการดำเนินงานผู้มีส่วนได้ส่วนเสียพนักงาน โครงการ KYE ห่วงใยใส่ใจพนักงาน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 มีอัตราค่อนข้างสูง บริษัทมีความเป็นห่วงพนักงาน และจึงเล็งเห็นความสำคัญในเรื่องการป้องกันและสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับพนักงาน ในช่วงที่วัคซีนในประเทศไทยยังหาฉีดได้ยาก บริษัทจึงจัดซื้อวัคซีนจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และจัดหาโรงพยาบาลให้เข้ามาฉีดวัคซีนที่บริษัท โดยมีรายละเอียดดังนี้ จัดฉีดวัคซีนชิโนฟาร์มเข็มที่ 1 ที่บริษัท โดยโรงพยาบาลเอกชัยเข้ามาให้บริการฉีดวัคซีนให้กับพนักงาน นักศึกษาทวิภาคี ร้านค้า รปภ.และคนสวน ในเดือนกรกฎาคม 2564 ทั้งหมด 3 สัปดาห์ หลังจากฉีดให้พนักงานเสร็จ จึงจัดฉีดให้กับครอบครัวของพนักงานที่อาศัยอยู่ร่วมกันในบ้าน โดยบริษัทมีแนวคิด หากครอบครัวพนักงานปลอดภัย ตัวพนักงานเองก็จะปลอดภัยด้วย จัดฉีดวัคซีนชิโนฟาร์มเข็มที่ 2 ให้กับพนักงานและครอบครัวของพนักงาน ทั้งหมด 3 สัปดาห์ในเดือนสิงหาคม 2564 โดยมีบริการน้ำและขนมของว่างให้กับพนักงานและญาติของพนักงาน จัดฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่ 3 ให้กับพนักงาน โดยขอความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลบางบ่อเข้ามาให้บริการที่บริษัท โดยฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่ 3 วันที่ 15 21 28 มกราคม 2565 จัดฉีดวัคซีนโมเดอร์นาเข็มที่ 4 และเข็มที่ 5 โดยการซื้อวัคซีนจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และให้โรงพยาบาลบางบ่อเข้ามาให้บริการฉีดให้ที่บริษัท โดยจัดฉีดให้กับพนักงานทุกคนที่มีความประสงค์จะฉีดวัคซีน booster dose ในเดือนพฤษภาคม และมิถุนายนทั้งหมด 3 ครั้ง สรุปผลโครงการ พนักงานทุกคนได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 ครบ 100% และฉีดวัคซีนเข็ม booster dose ตามความสมัครใจ